อันนี้
อันนี้คือ เขาเอิ้นว่าสูตรควายน้อยเกียกตม
ควายน้อยเกียกตม
แม่น แซ่เพียแซ่เลือดไว้น้อยนึงพอเป็นตม
โอ้ แซ่เพียแล้วก็แซ่เลือดไว้น้อยหนึ่ง
แม่นกันใส่หลายมันสิเป็น
อืม อืม
หงร้อยเวิร์น
ผงลอยเวิร์น
ขันเลือดไหล
พี่น้องครับส่วนนี้ก็เป็น อ่าสมตอนนะครับอันนี้สมตอน ผมเห็ดสมตอนไว้นะครับสมตอนผู้ใดกินก็มากินได้พี่น้องเด้อสมตอนหมูนะครับอันนี้สมตอนหมู สมตอนหมูทั้งเมืองเหนือนี่เขาเจ้าเอิ้นสมติน เมืองเหนือเขาเจ้าเอิ้นสมตินแต่สายันเพิ่นกำลังสิเฮ็ดอ่าควายน้อยเกียขี้ตม
ไม่น้อยเกียกตม
อันนี้คือเอาเพีย
มักเปีย
มักเพียมักเลียดไว้เป็นควายน้อยเกียขี้ตมครับอันนี้กะ อ่า สะระแหน่หอมเปนะครับ ขาดบ่ได้คือสะระแหน่ เพราะว่าสะระแหน่เนี่ยมันสิเข้ากันกับ เนื้อกล้วยเนาะ
ไว้หัว
สะระแหน่ อืม โอ้นี่ที่มาของควายน้อยเกียกขี้ตมครับพี่น้องครับ นี่คือสูตรควายน้อยเกียกขี้ตม
แม่นแล้ว
อืม มันมีหลายอย่างตัวมันว่าประเภทประเภทไออ่าไอเนื้อกล้วยเนื้องัวเขามาเฮ็ดกินนี่อันนี้คือควายน้อยเกียกขี้ตมแล้วก็สิมีอย่างอีกสุกเล็ก
มีหลาย แม่น ซกเล็ก
อ่า
ซกเล็กนี่ก็สิ เน้นทั้งเลือด
เออเน้นทั้งเลือด โอ้สุกเล็กเน้นเลือด
ซกเล็กนี่ก็ตอนใหญ่ๆ
อืม
อ่า
อันนี้อันนี้บ่บ่แม่นสูตรลาบแบบโบราณที่ว่างานแต่งการแต่งงานมันบ่บ่แม่น
บ่แม่น บ่บ่แม่นบ่แม่นลาบงานแต่ง
ถ้าลาบงานแต่งต้องแบบไหนต้อง
ฟัก
ต้องฟักพี่น้องครับอืม
เลือดก็ใส่แน่น้อยๆเออ
เออฟัก
ข้าวคั่วบางทีก็ใส่บางทีก็บ่ใส่บางทีก็ใส่แต่พริกป่น
เป็นหยังคือเห็นสั่น
ผงชูรสก็บ่ใส่ฟ้าวเด้เมาเด้สุมเห็ด
โอ้สุมเห็ดเมา
นั่นคือสูตรงานดอง
ขันบ่ไปแล้วสูตรงานดองสูตรงานแต่งงานนี่กะกะบ่ใครแซ่บดอกเนาะขันบ่ไปแล้ว
บ่ คือคน คือเขากินอิ่มเนี่ยถ้าคนบ่หิวเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ
เออ อืมคนบ่หิวเฮ็ดกับเขาบ่แซ่บแม่นอยู่ ฟ้าวเฮ็ด
เออเฮ็ดจังไดก็แล้วไปกูอิ่มแล้ว
ลางคนก็บ่ได้วางสิเด้ลางคนว่าเฮ็ดแซ่บหลายบ่ได้ดอกเพราะว่ามันคนหลาย ให้เขากินนี่หน่อยอย่าให้เขาตูดกิน
อืม อาจสิเข้มๆ
อืม
จางๆบ่เฮ็ดบ่แซ่บ
เออ สรุปแล้วห่อมาปรุงอยู่บ้านไม่เนาะหันไปอืมอันนี้พี่น้องครับเพื่อหน่อยเจียกฉีต้มมันก็หายสาบสูญไปโดนเลยเด้
แม่น เออ
อืมหันว่าไปแล้วนะครับอืม เพิ่น
มีไผเฮ็ด
ไม่ไผเห็ดอันนี้คือเพื่อหน่อยเจียกฉีต้มครับ
อันนี้ยัง ยังสูตรดั้งเดิมสูตร
อืมดั้งเดิม
สูตรอยู่ โพชัย
ตอนนี้ก็เอา สิเอาเครื่องปรุงนะครับก็มี ผู้ใดสิอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้อพี่น้องเด้อครับบ่สงวนลิขสิทธิ์ตอนนี้เพิ่นสิเอาเขาเอาพริกผงลงครับ
ให้ถูกต้องเด้อแล้วแต่ว่าดอกว่าผู้ใดก็
อืม เออเออ
บางคนเขาที่ ใส่พร้อมกันเลยก็ได้ แต่สูตรสายยันนี่
อืม
มักเพี้ยมักเลือดไว้แล้ว
มักเพียมักเร็วแล้วพริกผงลง
อันดับต่อไปคือพริกป่น
พริกผงลงอืม
พริกป่นลง
อ่าพริกผงลง
ต้องให้เผ็ดๆจักหน่อย
เออไปจังหน่อย
เออ แล้วก็ตามมาคือข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพี่น้องครับตามมาคือข้าวคั่วนะครับ
อันนี้บ่แม่นใส่อาเบดเด้อ
อืมข้าวคั่ว
ก็เจ้าเอาใส่อาเบดไม่ให้ใส่แมงของแง่งดูหันมันก็มาเทใส่กันติ
อืม หันว่าไปแล้วข้าวคั่วนี่ต้องคั่วไหมไหมแม่นบ่
หัวไม่ไหมหอมๆเลยนี่
เอาอีหลีผู้เฒ่าโบราณมันเป็นสันในพี่น้องครับ
เนี่ย
อ่าสมัยพ่อสมัยแม่เฮา
ตามนี้พอ
เพิ่นต้องคั่วใหม่ๆเป็นหยังคือต้องคั่วใหม่ๆเพราะว่ามันจะเอากลิ่นหอม
อืม แล้วสิอยากให้ข้าวคั่วให้มันหอมอยู่ตลอดนี่เด้อ
อืมอืม
ใส่กระปุกจังซี่อ่ะ
เออ
อยากให้ดีก็มีถุงพลาสติกใส่แล้วก็ยัดเข้าตู้เย็น
ห่อไว้อีกทีนึงยัดเข้าตู้เย็น
ความหอมสิอยู่ตลอด
อืมอืม
คือจังขัวไม่ตลอด
เออคือขัวไม่ตลอด
บางคนเนาะบ่เข้าใจว่าเสียไปใส่เฮ็ดหยังตู้เย็น
อืม
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งพี่น้อง
เอาแบบบ่ใส่ก็แบบใส่ตู้เย็นนี่อันไหนสิหอมกว่ากัน
เออ อืม ตอนนี้ลงไปแล้วคืออ่าบักพริกผงนะครับอันนี้ผงชูรสกับ
เออ อันนี้ใส่ปุ๋ย
<laughs> ใส่ปุ๋ยผงชูรสขาดบ่ได้ อ่าน้ำปลา
น้ำปลา
อืม
นะครับ
บางคนอาจจะถามว่าปลาแดกนี่ใส่บ่
คันสูตรโบราณอีหลีก็ใส่
ใส่
สูตรใส่ปลาแดกนี่
อืม
ใส่น้ำปลาแดกก็ต้อง
อืม
บักม่วงเด้อ
อืม
เอาบักม่วงมาฝานฝานฝานฟัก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 แล้วบีบน้ำบักม่วงใส่
อันนี้เขาใส่บักนาวแทนบ่
อ่าอันอันนี้บ่ใส่
บ่ใส่บ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อครับบ่ใส่บักนาวครับ
อันอันนั้นคือบ่มีเพียบ่มี
ลางคนอาจจะบอกว่าเอ้าเป็นหยังคือบ่ใส่บักนาวต้องใส่สมมันบ่แม่นครับ
บี ต้องใส่สม อืม
แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งเด้ ที่เห็น
นี่เป็นตมนี่เบิ่งเอารดนี่
เออพี่น้องครับนี่คือต้มนะครับต้ม
นี่ควายน้อยเกียกตมของแท้
แต่ว่าเฮากะ บัดที่เฮากะสิไล่ควายออกมันบ่
แม่น
เฮาสิกินบวกควายที่มันเจียกต้ม
อืม เกียกตม
อืม อืมแล้วที่มันเจียกต้ม อ่ามันมีสูตรหนึ่งอีกเขาเจ้ากะ
ในนี่ก็คือเสือห้องไห้
อ่าเสือห้องไห้
ก้อยเสือห้องไห้ใส่เครื่องใน
เออ
สูตรควายน้อยเกียกตม
ค่อยหน่อยเสียตมเดี๋ยว
สุดท้าย บ่มันสิเอาใส่พร้อมกันเนี่ย
อืม
ถ้าใส่พร้อมกันกับอันนั้นเลยนี่มันสิบ่มีความหอมของผัก
เออ สุดท้ายว่าต้องใส่พร้อมกัน
แม่น
ถ้าใส่พร้อมกันก็สิกะสีมันก็สิมุนแองแงกกันเนาะ
แม่น
มันมีสูตรหนึ่งอีกพี่น้องครับอันเคยเห็นก็เจ้าเฮ็ดก็คือว่าฟักเนื้อแล้วก็มาคั่นคั่นบักนาวอันนั้นก็อีกสูตรหนึ่งโอ้ยหลาย
สูตรขั้นบักนาว
สูตรคั่นนาวเอาพี่น้องโอ้ยน้ำลายแตกนะครับอาทิตย์นี้มา
เนี่ย
มากินน้ำกันครับควายน้อยเกียกต้มครับควายน้อยอ่าเออเจียกนี่มัน
ควายน้อย เกียกตม
เออตะเกียบ <laughs> เกียก <laughs> โอ้ยเนาะเอาซิมเบิ้ง
เนี่ย สูตรนี้บ่หาแต่ซิมก็แซ่บ
ว่าหาแต่ซิมแซ่บเด้อต้องซิมครับพี่น้อง
แน่น
อืม เอา มาผู้ใดกินเนื้อมาที่มากินน้ำกันพี่น้องครับ คิดว่าสมัย อ่าเจ้าของกินเนื้อโอ้ยสิ้นสิ้นพูดเนาะตะกี้เนาะพูดละยี่สิบห้าบาท
แม่น
เนี่ยเอามาแบ่งกันอีกอยู่
แดงสิบสองบาทห้าสิบ
<laughs> แต่ว่าพูดสิพูดยี่สิบห้าบาทในลาบอิ่มหมดเด้อ
ไว้
เออ
กินอยู่มัดมือ
ครับทางพี่ก็สิเป็นสาวจากแขวงหัวพันเพิ่นกำลังอ่า หนึ่งปลาครับหนึ่งปลานิ้นนะครับหนึ่งปลานิ้นอันนี้หนึ่งปลานิ้นครับ แต่ว่า อ่า มีเฮงๆนะครับเพิ่นสิบอกว่านึ่งปลานิวนะครับ บางคนอาจจะว่าเอาคือว่าจังสั่นก็เพราะว่า เพิ่นไปเห็นป้ายใบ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 นิ้วก็เขียนว่าป้ายใบนินคือกันเพิ่นเลยเอิ้นแต่ปลานิ้วครับ
ตัวหนังสือเดียวกัน
เลยถือกัน
เอิ้นคนละแบบ
เพิ่นเขาเลยแบบอืม เอาพอกันชิบหนักแล้วกันพี่น้องครับสวมสมสมต้อนสมติ้นนี่กะ มือแรงกินได้ครับ มื้อนี้กะกิน ควายน้อยเกียกขี้ตมไปก่อนแล้วกะหนึ่งปลานิ้นครับหนึ่งปลานิ้ว
ไว้หน่อยเกียบผม ปลานิ้ว
อืมเอา
อันนี้เขา
พอกันชิบหนากันแล้วกันครับพี่น้องครับมื้อคืนนี่ฝนตกครับฝนตกแต่บ่แห้งปานใด หลงดีใจอยู่ครับโอ้ยได้กินอึ่งแท้ๆแล้วครับบ้านดงแสนแผงนี่เป็นบ้านที่อึ่งหลายนะครับ เออตกลงมานี่กาเพิ่นกำลัง ตกไว้อืมกำลังวานไว้ งาม ว่าตายดอกว่าที่นี่ เอา อันตกลงมามันกะ ชุ่มฉ่ำมันกะสดชื่นครับพี่น้องครับอืม อันบ่ตกกะโอ้ยกะปวดพัวปวดห้อนกะค้อนแน่ครับอยู่ห้องแอร์กะอยู่บ่ได้ครับ มันบ่เย็นดีคือลมธรรมชาติเด้ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ